สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ เป็นช่วงวันหยุดนะ พอมีวันหยุดอย่างเงี้ยเราก็จะไปออกกำลังกายกันนะคะ ส่วนมากผึ้งก็อยู่ตามภูเขาแบบนี้เนาะอย่างที่เห็นนะคะ นั่งมองก็จะมองแต่ภูเขาอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกวันทุกวันเนาะส่องประตูออกมาจากบ้านก็จะเห็นแต่ภูเขามองไปตรงไหนก็จะเห็นแต่ภูเขาแล้วก็ต้นไม้ลำธารแบบนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือช่วงที่เรามีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยเราก็จะมาปั่นจักรยานตามภูเขาแบบนี้แหละค่ะประจำเพราะว่าบนภูเขาเขาก็จะมีเส้นทางสำหรับคนที่เขามาปั่นจักรยานสำหรับคนที่เขามาเดินนะคะ เวลาผึ้งมาอย่างเงี้ยผึ้งก็จะมากับแฟนประจำนะคะผึ้งก็จะไม่กล้ามาคนเดียวหรอกค่ะผึ้งก็จะมากับแฟนตลอดเลยนะ วันนี้นะคะก็ได้ปั่นจักรยานขึ้นเขามานะ แล้วก็มาหยุดนั่งพักนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้อย่างเงี้ยแหละให้เรานั่งพักได้นั่งชมวิวเนาะตรงนี้ก็สบายเลยนะคะ ได้นั่งชมวิวบรรยากาศเนาะมองสายน้ำมองพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะ ก็จะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะร่มรื่นมากๆเลย มองไปตรงไหนก็จะเห็นแต่ธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราก็มานั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ นั่งชมวิวบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เหมาะมากนะคะ แบบว่าอยากจะนั่งอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถนั่งแบบนี้ได้ตลอดเนาะเพราะว่าเราก็ต้องเดินทางต่อนะคะ อันนี้เราก็ปั่นจักรยานนะกำลังจะเดินทางต่อนะคะ เวลาเราปั่นอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตามสวนสาธารณะบ้างนะคะ ตามป่าตามเขาเราก็จะเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่เห็นก็คือเวลาเราผ่านสวนสาธารณะ เราก็จะเห็นสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรนะคะที่เขาเอามาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยไว้ให้กินหญ้าข้างๆทางเราก็จะเจอสัตว์เลี้ยงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยเราก็จะจอดชมเรื่อยๆนะคะ จอดจักรยานชมไปเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ นี่สัตว์แรกที่เรามาเห็นก็คือ อัปปะคานะคะ ก็จะเป็นตระกูลเดียวกันกับอูฐนะคะ นี่เขาก็จะมาปล่อยกินหญ้าอย่างเงี้ยแหละค่ะ เพราะว่าอากาศดีๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาสัตว์ออกมากินหญ้าอย่างเงี้ยนะคะ นี่เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะตอนนี้ก็ต้นเดือนตุลาคมแล้วนะคะ ต้นเดือนตุลาคม 2566 นี่เราก็มาอยู่ตรงนี่เลยสนามที่ว่าไอ้สวนสาธารณะนะคะ ผึ้งก็พูดผิดพูดถูกต้องขอโทษด้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็ที่ผ่านๆมาก็จะเห็นเขาแบบว่าเอาสัตว์เลี้ยงอะค่ะสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรอะเอามาไว้ที่ตรงสนามหญ้าเขาก็จะมากักกั้นบริเวณไว้อย่างเงี้ยนะคะกักกั้นบริเวณเอาไว้แล้วก็ให้สัตว์ของเขาอะได้กินหญ้าไปอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวผึ้งก็จะให้ดูภาพชัดๆเนาะน่ารักมากเลย นี่นะคะ อันนี้ก็เขากำลังกินหญ้ากันนะดูดิน่ารักมาก มันก็จะแบบว่าตรงนี้มันก็จะเป็นร่มเนาะ มันก็จะไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แต่ว่าที่ขับๆผ่านๆมามันก็จะมีร่มบ้างแดดบ้างนะคะ มันแล้วแต่มุมเนาะ อันนี้เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ อู้น่ารักมากเลยนะคะ อัปปะคานะ ก็จะเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับอูฐนะคะ นี่ ไปละวิ่งไปไหนแล้ว โอ้ สงสัยเขาเห็นม้านะคะนู่นน่ะ เขาเห็นม้ามา น่ะ เห็นม้านะคะ วันนี้นะคะ ไอ้ผู้คนเนาะ อากาศดีอะ เขาก็พากันมาออกกำลังกายกันเยอะแยะเลยนะ เขาก็จะพากันมาทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ หลากหลายอย่างเนาะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ก็จะปั่นจักรยานเดินบ้าง ขี่ม้าบ้างนะคะ วิ่งบ้างนะ ดูดิ เห็นไหม เขาจ้องดูม้า จ้องดูม้า จ้องดู
Sieht ja so lustig aus.
ฮัลโหล ฮัลโหล ซาลี เขาก็จะมาออกกำลังกายกันขี่ม้า แล้วไอ้สัตว์อัปปะคาไง เห็นเขาขี่ม้าเนาะ ก็วิ่งนะคะ วิ่งตามเขานั่นน่ะ <laughs> วิ่งตามเขาจนเขาหยุดนะคะ เขาต้องให้ม้าหยุด เพราะว่าเดี๋ยวต่างคนต่างตื่น อากาศดีนะคะ เขาก็จะปล่อยให้สัตว์เลี้ยงของเขาเนาะมากินหญ้า แต่ว่าเขาก็จะกักบริเวณเอาไว้เป็นขอบเขตของเขานะคะ ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ แล้วเวลาเราเห็นสัตว์ตรงไหนอย่างเงี้ย เราก็จะจอดชมนะคะ จอดยืนชมไปเรื่อยๆ มันก็ดูเพลิดเพลินดีนะ อะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่สองฝั่งข้างทางเราค่ะ ถ้ามันเป็นจุดที่น่าสนใจเราก็จะจอดชมนะคะ ได้ออกกำลังกายไปด้วย ได้ชมธรรมชาติ ได้ชมนู่นชมนี่ไป มันก็ทำให้เราเพลิดเพลินนะคะ สมองเรามันก็จะปลอดโปร่งเนาะ วันนี้เจอสัตว์น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
ก็จะเป็นลานะคะเพื่อนๆลาสองตัว
ทั้งม้าทั้งลานะคะม้ากับลาก็จะคล้ายๆกันเลยเนาะดูสิ
คล้ายๆม้าเลยเนาะแต่ว่าตัวเขาจะเตี้ยกว่าม้านะคะเพื่อนๆเนี่ย ม้าเขาจะสูงนะคะ สูงแล้วก็สง่านะคะ แต่ว่าลาเขาก็จะเตี้ยลงมา เหมือนย่นย่อลงมานะคะเพื่อนๆดูดิ เขาสง่านะ เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ มีอยู่สองตัวนะคะเพื่อนๆเนี่ย เขาก็กินหญ้าอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่บริเวณที่เขากั้นให้ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมีน้ำเนาะ หนุนน้ำใส่ในถังไว้ให้นะคะ เขาก็จะกั้นเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ
ลักษณะเขาคล้ายม้าหมดเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นขาเป็นเท้าเป็นตัว แต่เขาเตี้ยกว่านะคะเพื่อนๆ
สัตว์แต่ละที่เขาก็จะมีกักบริเวณให้ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แบบเล็กๆนะ ขนาดใหญ่แล้วก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมหมดเลยนะ อยู่ในที่ที่เขากักเอาไว้ให้อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอาหารอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถยืนชมได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปหยิบยื่นอาหารให้สัตว์เหล่านี้ได้นะคะ เพื่อนๆ ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าของของเขานะคะ ก็จะเป็นคนมาให้น้ำให้อาหารของเขาเองนะคะ แต่เวลาเราผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็หยุดชมนะคะ หยุดดูความน่ารักความสวยงามของสัตว์ต่างๆนะคะ ที่เขาเอามากินหญ้าอยู่ข้างๆทางแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยก็เหมือนกับเขาก็ได้เดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ก็เหมือนเราเลยเนาะ เวลาเราอยู่ในที่บ้านมากๆอย่างเงี้ย เราก็อยากจะออกมาข้างนอกนะคะ มาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาตินะคะ เราก็จะมีความลักษณะคล้ายๆกันเนาะพอเราได้ออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบว่าสดชื่นนะคะ มีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ แบบเราก็ไม่อดอู้นะคะ ไม่อดอู้จากอะไรต่างๆ จากสถานที่เดิมๆอะไรอย่างเงี้ย พอเราได้เปลี่ยนอะไรทำใหม่ๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ เพื่อนๆ พึ่งก็ผ่านมาเนาะ ก็จะเห็นสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็ได้ชมสัตว์ไปด้วยกันเนาะ นึกว่าเพิ่งมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะเนี่ย เพราะว่าเห็นสัตว์เยอะแยะ แต่ว่าก็ยังไม่หมดนะคะ ก็ยังมีสัตว์อะไรเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าอันนี้เพิ่งก็ถ่ายมาให้ชมเป็นบางส่วนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็โอ้โหบัวดำนะคะ ตัวใหญ่มาก จะสังเกตได้สัตว์เขาแต่ละอย่างนะ จะอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็เต็มอิ่มกับธรรมชาติแถวชนบทพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะ เดี๋ยวพึ่งก็ต้องเร่งเวลาก่อนนะคะ เพราะว่าต้องปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ